ให้บีบตรงจุกตรงนี้ นะคะ เนื้อเซรั่มน้องเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นเนื้อใสๆแบบนี้ก็คือประสิทธิภาพในการดูแลผิวนะคะ ก็คือสุดยอดมากแล้วดลนดลน นะคะ เราก็หยดลงไปให้มันทั่วผิวเราเนาะ เห็นไหม แล้วก็น้องเขาก็จะซึมเร็วนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ เอาคอด้วยเดี๋ยวคอเหี่ยว นะคะ ใครที่อายุแบบ30ขึ้นไปแนะนำว่าใช้เลยนะคะ <coughs> เหมือนเขาจะไปทำให้โครงสร้างผิว มันแข็งแรงขึ้น ผิวมันนุ่มฟูมัน อิ่มน้ำ นะคะ มันทำให้ผิวเราดูอิ่มน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากสินค้าในตะกร้าด้วยนะคะ เดี๋ยวปักเซรั่ม